นี้ PP System จะมาแนะนำตัว ชุด supply gas ของเตาย่างนะครับ ก็อันนี้จะเป็นชุดเซตที่ลูกค้าสั่งกับเรานะฮะ ก็จะเป็น ตัวแก๊สที่ หัวปรับแรงดันที่จะเข้ากับถังเลยนะฮะ จะเป็นถังปตทนะฮะ แล้วก็มีสายให้ ซึ่งด้านหลังของเครื่องเนี่ยเขาจะมีตัว hose สำหรับเสียบสายอยู่นะฮะ แต่ว่าไฮไลท์ก็คือตัวทางขวาเนี่ยก็จะเป็นชุด portable gas supply นะฮะ ซึ่งเราจะใช้ตัว แก๊สของ Lucky Flame นะฮะ ที่ประมาณ 355 กรัม ซึ่งตัวนี้เนี่ยเราจะ modify ชุด supply เนี่ยให้เป็น low pressure ใช้กับหัวเตาได้เลย วิธีใช้ก็คือให้ปลดฝาพลาสติกออกนะฮะ เปิดตัว คอนเทนเนอร์เราออกมานะฮะให้ดึงเดือยตรงนี้นะครับขึ้นเพื่อให้เรา ใส่แก๊สเข้าไปนะฮะ เราจะเอา ด้านล่างเนี่ยดันสปริงเข้าไปนะครับ แล้วก็ กดลงนะครับ ให้ตัวลูกยางของตัว แก๊สเนี่ยเสียบเข้าไปในตัวเดือยทางเข้าอีกทีนึงแล้วก็ปลดตรงนี้นะฮะเพื่อ secure ไม่ให้ตัวคอนเทนเนอร์หลุดหรือพลิกออกมา ปิดฝานะครับให้เรียบร้อย เราก็จะได้ แก๊สที่พร้อมจะ supply แล้ว ซึ่งตัวนี้เรามีการต่อ hose แล้วฮะ การใช้เนี่ยเราสามารถตั้งนะฮะหรือ เราจะนอนก็ได้นะครับ ทีนี้เราจะมีตัว label ตรงนี้นะฮะว่าทุกครั้งที่เปลี่ยนแก๊สหรือว่าเลิกใช้เนี่ยให้เราปิดนะฮะแต่ในการใช้งานเนี่ยถ้าเราเปิดตรงนี้แก๊สจะเข้าไปที่หัวเตา ในปริมาณที่พอเหมาะทันทีนะฮะก็เดี๋ยวผมจะจุด เปิดนะครับ แล้วก็เราจะจุดรอเลยครับ ก็จะติดแล้วนะฮะโอเค อันนี้ก็จะเห็นว่า ถ้าเราซูมเข้าไปเนี่ยตอนนี้ติดละ ตอนนี้เราสามารถปรับได้นะฮะถ้าเราจะ ใช้เวลานิดนึงในการ จุดให้มันติดเป็นเปลวที่เหมาะสม ถ้าเราหรี่เนี่ยเราหมุน ตามเข็มนาฬิกานะฮะมันก็จะเบาลง แต่ถ้าเราเร่งเนี่ยเราหมุนทวนเข็มนะฮะ มันก็จะเร่งขึ้นมาเดี๋ยวรอดูสักพักนะครับ อันนี้เปลวจะเริ่มเป็น เปลี่ยนจากสีฟ้าเป็นสีแดงแล้วนะฮะ โอเค ทีนี้ในการใช้งานเนี่ยหากเราเลิกใช้แล้วเนี่ยให้เราปิดนะฮะโดยการ หมุนวาล์วแก๊สตรงนี้ปิดให้สุดเลยนะฮะ ตัวแก๊สมันก็จะตัดดับออกไปนะฮะ ด้านหลังเครื่องเนี่ยถ้าเราจะปลดสายออกเนี่ยก็คือมันจะเป็น hose นะครับให้เราคลายสายยาง ที่เครื่องนะครับ แล้วก็ เราพยายามดึงโดยที่จับ hose ด้านในไว้ด้วยนะฮะอย่าให้ดึงออกมาโดยใช้แรงมากสักทีเดียวนะครับตัวนี้เราก็จะแยกส่วนระหว่างตัวแก๊สคอนเทนเนอร์กับตัวหัวเตาแล้วนะฮะซึ่งตัวแก๊สคอนเทนเนอร์เนี่ยถ้าให้ดีคือเราก็จะ ปลดตรงนี้ออกนะฮะแล้วก็ ดึงสลักตรงนี้ ออกมานะฮะถ้าเราจะเก็บ ตัวนี้ไว้ในคอนเทนเนอร์เลยให้ กลับด้านนะฮะแล้วก็ปิดฝาเก็บเข้าไป นะครับตัวนี้ก็จะสามารถ เก็บไว้เพื่อใช้งานในครั้งต่อไปได้เลยนะฮะ ตัวนี้ก็จะเป็นชุดคอนเทนเนอร์ของเราอีกทีโอเค